การบริหารข้อต่อผู้ป่วยติดเตียง เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อน เช่น ข้อติด กล้ามเนื้อฝ่อลีบ และช่วยลดบวมได้ด้วย ทำท่าละสิบครั้งต่อหนึ่งรอบ ทำวันละสามรอบ เช้า กลางวัน เย็น ท่าบริหารแขน ท่าตั้งต้น คนไข้นอนหงาย แขนวางข้างลำตัว ท่ายกแขน มือหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกมือหนึ่งรองบริเวณใต้ศอก ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะให้แนบชิดหู แล้วยกแขนลง ท่ากางแขน มือหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกมือหนึ่งจับรอบบริเวณใต้ข้อศอก กางแขนออกด้านข้าง ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะให้แนบชิดหู ยกแขนลงมาทางด้านข้าง กลับลงมาที่เดิม ท่ากาง หุบ แขนในแนวตั้ง มือหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกมือหนึ่งจับที่บริเวณข้อศอก ยกแขนข้างลำตัว มือแตะไหล่ด้านตรงข้าม ยกแขนลงกลับมาที่เดิม ท่าหมุนข้อไหล่ มือหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกมือหนึ่งรองบริเวณใต้ข้อศอก กางแขนของคนไข้ออกทำมุม เก้าสิบ องศา หมุนแขนขึ้นลง ข้อควรระวัง ท่านี้คนไข้จะมีอาการเจ็บได้ง่าย ให้ทำเท่าที่คนไข้ทำไหว ถ้าตึงแล้วให้หยุดไม่ต้องฝืนทำ ท่างอ เหยียด ศอก มือหนึ่งจับที่ข้อมือ อีกมือหนึ่งรองใต้ศอก งอข้อศอกให้มือแตะบริเวณหัวไหล่ เหยียดข้อศอกกลับลงมาที่เดิม ท่าบริหารข้อมือ ท่าคว่ำมือหงายมือ มือจับที่บริเวณข้อมือทั้งสองข้าง คว่ำมือ หงายมือ ท่ากระดกข้อมือขึ้นลง มือหนึ่งจับที่ฝ่ามือ อีกมือหนึ่งจับที่ใต้ข้อมือ กระดกข้อมือขึ้น กระดกข้อมือลง ท่าบริหารนิ้วมือ มือจับที่นิ้วมือแต่ละนิ้ว กางหุบนิ้วทีละนิ้ว กำมือ แบมือ ท่าบริหารขา ท่าตั้งต้น คนไข้นอนหงาย ขาวางราบกับเตียง ท่ายกขา มือหนึ่งจับที่ส้นเท้า อีกมือหนึ่งจับตรงหัวเข่าด้านบน ยกขาขึ้นตั้งฉากกับพื้น ทำเท่าที่คนไข้ทำไหว ยกขาลงกลับที่เดิม ท่ากางขา มือหนึ่งจับที่ส้นเท้า อีกมือหนึ่งรองใต้หัวเข่าบริเวณข้อพับ กางขาออกด้านข้างประมาณ สี่สิบห้า องศา หุบขากลับมาที่เดิม ท่างอเหยียดเข่า มือหนึ่งจับที่ส้นเท้า อีกมือหนึ่งรองใต้หัวเข่าบริเวณข้อพับ ยกขางอเข่า งอสะโพก ขึ้นมาชิดกับหน้าอก เปลี่ยนมือมาจับเข่าด้านหน้า เหยียดเข่ากลับมาที่เดิม
ไม่เห็นมืออะ
เปลี่ยนมือมารองใต้เข่าบริเวณข้อพับ
นี่มันต้องเห็นมือตอนลุกขึ้น
ท่าหมุนขาเข้าด้านใน ออกด้านนอก มือหนึ่งจับที่ส้นเท้า อีกมือหนึ่งจับตรงหัวเข่า งอเข่าขึ้นมา เก้าสิบ องศา หมุนขาเข้าด้านใน หมุนขาออกด้านนอก ท่าบริหารข้อเท้า มือหนึ่งจับที่ข้อเท้า อีกมือหนึ่งจับที่ฝ่าเท้า กระดกข้อเท้าขึ้น วางข้อเท้าลง หมุนข้อเท้าเป็นวงกลม ท่ายืดกล้ามเนื้อน่อง มือหนึ่งให้รองบริเวณส้นเท้า ให้ปลายเท้าวางไว้ที่แขน อีกมือหนึ่งจับที่บริเวณขา ยืดส้นเท้าให้ได้มากที่สุด
ได้
ท่าบริหารนิ้วเท้า มือจับที่นิ้วเท้าแต่ละนิ้ว กางนิ้ว หุบนิ้ว งอ เหยียดนิ้วเท้าขึ้นลง